ดูดวงชาวราศีกรกฎ นรกยังไม่เอา หนักมากคนคนนี้ ชาวราศีกรกฎให้ระแวดระวังกับใครบางคนที่เข้ามาในชะตาชีวิตคนแบบนี้ไม่มีใครเอานะครับนรกยังไม่เอาเลย ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ระแวดระวังเป็นพิเศษ ปัญหาต่างๆจะเข้ามารุมเร้า ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างนะผมโชคชะตาของท่านเปรียบดังปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง แปลว่าท่านกำลังจะหาหนทางสว่างหาหนทางที่จะค้นพบแต่ถ้าเจอกับใครบางคนที่เข้ามา ท่านควรที่จะต้องหลีกหนีไปไกลเพราะว่าคนคนนี้นรกยังไม่เอา ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา การส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ดวงชะตานี้เอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่งในดวงชะตา ดวงชะตานี้พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดี ดวงชะตาของท่านต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาสองถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล The Lover ตกตำแหน่งในดวงชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ เทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา The Magician สายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จ ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาการเก็บเกี่ยวผลผลิตจะนำพาซึ่งความสำเร็จ สองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะลื่นเริงสุขสันต์หรรษา นะผมดวงชะตาของท่านได้รับโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูโมมารปราบศัตรูให้เยี่ยนเตียน ด้วยบุญกุศลวาสนา The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ ไอ้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้มีดดาบลงมาเต็มหลัง The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่น ในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีชาวราศีกรกฎดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ คนอิจฉาให้ร้ายศัตรูโมมารจะพังพินาศดวงชะตาท่านเป็นขาขึ้น ท่านจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งสามเหรียญ นับลื่นเริงสุขสันต์หรรษาสามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังลื่นเริงสุขสันต์ นะผมมนต์เสน่ห์มนต์จันทราอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองเข้ามาประเดประดัง ด้วยเรื่องราวต่างๆเข้ามาทำให้ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ โชคชะตาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจ นะผมเทพเทวดานำพาซึ่งความสำเร็จ โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล ด้วยบุญกุศลวาสนา โชคชะตานี้ยังมีแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานะผมศัตรูโมมานนรกยังไม่เอาท่านอย่าอยู่ใกล้เขาถ้าอยู่ใกล้เขาอาจจะทำให้เราพลาดพลั้งเสียเวลาเสียเงิน โชคชะตาของท่านมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ท่านควรที่จะต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นเดอะสตาร์สองแสงมนจันทรา ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค จังหวะดีๆเข้ามาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันอย่างตั้งมั่น ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมให้ทิปให้ค่าครูทางช่องได้ ท้ายคลิปรับฟังชาวราศีกรกฎจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎเปรียบเสมือนการเดินทางผ่านคลื่นลมในมหาสมุทร บางช่วงคุณจะรู้สึกถึงความสงบนิ่ง บางช่วงอาจต้องเผชิญกับกระแสที่แรงกล้า แต่ด้วยสัญชาตญาณที่เฉียบแหลมและความอ่อนไหวต่อสิ่งรอบตัวที่เป็นจุดเด่นของคุณ คุณจะสามารถปรับตัวและผ่านพ้นไปได้อย่างงดงาม ช่วงเวลานี้เหมาะกับการใช้ความรู้สึกภายในเป็นเข็มทิศนำทาง พร้อมกับเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากคนรอบข้างที่ห่วงใยคุณจริงใจ ด้านการงาน ช่วงเวลาแห่งการปรับเปลี่ยนและโอกาสใหม่ เดือนนี้บรรยากาศในการทำงานของคุณจะมีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ หากคุณเป็นพนักงานประจำ อาจพบว่าหน้าที่การงานของคุณเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการใหม่ที่ต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์และความละเอียดรอบคอบ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังทำงานในทีมการตลาด และได้รับมอบหมายให้วางแผนแคมเปญสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่บริษัทกำลังจะเปิดตัว คุณจะต้องประสานงานกับหลายฝ่าย ตั้งแต่ทีมออกแบบ ทีมขาย ไปจนถึงฝ่ายบัญชี งานนี้อาจทำให้คุณรู้สึกกดดันในช่วงแรก แต่จงมั่นใจว่าความสามารถในการเข้าใจความต้องการของคนอื่น และความใส่ใจในรายละเอียดของคุณ จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ สิ่งสำคัญที่คุณต้องระวังคือการที่คุณมักจะรับภาระมากเกินไป เพราะไม่ยอมปฏิเสธคนอื่น เดือนนี้คุณต้องเรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่อย่างสุภาพแต่เด็ดขาด เมื่อมีงานเพิ่มเข้ามาที่เกินกำลังของคุณ ตัวอย่างเช่น หากเพื่อนร่วมงานขอให้คุณช่วยทำงานของเขาในวันที่คุณมีงานของตัวเองที่ต้องเดดไลน์ คุณควรอธิบายอย่างนุ่มนวลว่าฉันอยากช่วยจริงๆ แต่ตอนนี้ฉันมีงานเร่งด่วนที่ต้องส่งพรุ่งนี้ ถ้าเสร็จแล้วฉันจะช่วยได้นะ การตั้งขอบเขตที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์ เดือนนี้จะมีโอกาสในการขยายฐานลูกค้า อาจมีคนแนะนำงานใหม่ให้คุณจากการบอกต่อ หรือคุณอาจได้รับข้อเสนอความร่วมมือที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามก่อนตัดสินใจรับงานใดๆ ให้ศึกษารายละเอียดอย่างละเอียดถี่ถ้วน โดยเฉพาะเรื่องข้อตกลงและการชำระเงิน อย่าเพิ่งรีบเซ็นสัญญาเพียงเพราะอีกฝ่ายให้คำมั่นสัญญาที่ฟังดูดี ให้เวลาตัวเองในการพิจารณาอย่างรอบคอบ ตัวอย่างเช่น หากเพื่อนชวนลงทุนในคริปโตเคอเรนซีที่เขาบอกว่ากำลังจะขึ้นแรง คุณควรศึกษาข้อมูลด้วยตัวเอง อ่านรีวิวจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และใช้เงินเพียงส่วนที่คุณพร้อมจะเสียได้ โดยไม่กระทบต่อชีวิตประจำวัน อย่าเอาเงินก้อนสุดท้ายหรือเงินที่เก็บไว้สำหรับใช้จ่ายจำเป็นมาเสี่ยง การลงทุนที่ปลอดภัยกว่าในช่วงนี้คือการฝากเงินประจำ ซื้อกองทุนระยะยาว หรือการออมเงินอย่างสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตาม เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการหาช่องทางรายได้เสริม คุณอาจใช้ทักษะพิเศษของคุณสร้างรายได้เพิ่ม เช่น หากคุณเก่งภาษาอังกฤษ อาจรับงานแปลเอกสารตอนเย็นหลังเลิกงาน หากคุณชอบทำอาหาร อาจเปิดรับออเดอร์ขนมหรืออาหารตามสั่งในวันหยุด หรือหากคุณมีของใช้ที่ไม่ได้ใช้แล้ว ลองขายออนไลน์ดู รายได้เสริมเหล่านี้ไม่เพียงช่วยเพิ่มเงินเข้ากระเป๋า แต่ยังทำให้คุณรู้สึกมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นด้วย ด้านการงาน ดวงชะตาราศีกรกฎในเดือนนี้อยู่ในภาวะที่ต้องการความระมัดระวัง รายได้ของคุณยังคงมั่นคงตามปกติ แต่รายจ่ายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นโดยไม่ทันรู้ตัว โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัวหรือบ้าน อาจมีสิ่งของที่ต้องซ่อมแซม เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าเสีย ท่อน้ำรั่ว หรือต้องจ่ายค่าซ่อมรถยนต์ที่ไม่ได้คาดการไว้ การมีเงินสำรองไว้อย่างน้อย สาม เดือน จะช่วยให้คุณรู้สึกปลอดภัย และไม่ต้องกังวลเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน นอกจากนี้คุณอาจพบว่าตัวเองมีแนวโน้มที่จะใช้เงินกับสิ่งที่ให้ความสบายใจทางอารมณ์ เช่นช้อปปิ้งเพื่อคลายเครียด สั่งอาหาร Delivery บ่อยขึ้น เพราะเหนื่อยจากการทำงาน หรือซื้อของขวัญให้คนที่รักเพื่อแสดงความห่วงใย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ผิดในตัวมันเอง แต่ถ้าไม่ระมัดระวังค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆเหล่านี้สามารถสะสมเป็นจำนวนมากได้ วิธีจัดการที่ดีคือการบันทึกรายจ่ายประจำวัน ลองใช้แอปพลิเคชันบันทึกรายจ่ายบนมือถือ หรือจดโน้ตง่ายๆว่าวันนี้ใช้เงินไปกับอะไร เมื่อสิ้นสัปดาห์มาสรุปดู คุณจะแปลกใจว่าเงินหายไปไหน และสามารถปรับพฤติกรรมได้ทันที สำหรับการลงทุน เดือนนี้ไม่เหมาะกับการตัดสินใจลงทุนก้อนใหญ่หรือเสี่ยงสูง หากมีคนมาชวนลงทุนในโครงการที่ให้ผลตอบแทนสูงมากในระยะเวลาสั้นๆ หรือบอกว่าโอกาสดีแบบนี้มีแค่ครั้งเดียวต้องตัดสินใจเร็ว ให้หยุดและคิดให้รอบคอบก่อน ตัวอย่างเช่นหากเพื่อนชวนลงทุนในคริปโตเคอเรนซีที่เขาบอกว่ากำลังจะขึ้นแรง คุณควรศึกษาข้อมูลด้วยตัวเอง อ่านรีวิวจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และใช้เงินเพียงส่วนที่คุณพร้อมจะเสียได้ โดยไม่กระทบต่อชีวิตประจำวัน อย่าเอาเงินก้อนสุดท้ายหรือเงินที่เก็บไว้สำหรับใช้จ่ายจำเป็นมาเสี่ยง การลงทุนที่ปลอดภัยกว่าในช่วงนี้คือการฝากเงินประจำ ซื้อกองทุนระยะยาว หรือการออมเงินอย่างสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการหาช่องทางรายได้เสริม คุณอาจใช้ทักษะพิเศษของคุณสร้างรายได้เพิ่ม เช่น หากคุณเก่งภาษาอังกฤษ อาจรับงานแปลเอกสารตอนเย็นหลังเลิกงาน หากคุณชอบทำอาหารอาจเปิดรับออเดอร์ขนม หรืออาหารตามสั่งในวันหยุด หรือหากคุณมีของใช้ที่ไม่ได้ใช้แล้ว ลองขายออนไลน์ดู รายได้เสริมเหล่านี้ไม่เพียงช่วยเพิ่มเงินเข้ากระเป๋า แต่ยังทำให้คุณรู้สึกมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นด้วย ด้านความรัก สำหรับชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับคุณในด้านความรัก บรรยากาศโดยรวมเอื้ออำนวยต่อการพบปะคนใหม่และการสานสัมพันธ์ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องก้าวออกจากเปลือกป้องกันของตัวเองบ้าง ชาวราศีกรกฎจะมักมีความระมัดระวังในการเปิดใจให้คนใหม่ เพราะกลัวจะถูกทำร้าย แต่ถ้าคุณปิดตัวเองมากเกินไป โอกาสดีๆก็อาจเดือนผ่านไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน เป็นช่วงที่คุณอาจพบเจอคนน่าสนใจในสถานที่ที่ไม่ได้คาดหวังไว้ อาจเป็นในงานเลี้ยงของเพื่อน การสัมมนาหรือคอร์สเรียนที่คุณเข้าร่วม หรือแม้แต่ร้านกาแฟที่คุณชอบไป บุคคลที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอาจไม่ใช่แบบที่คุณเคยนึกฝันไว้ เขาหรือเธออาจมีรูปลักษณ์ ความสนใจหรือบุคลิกที่แตกต่างจากสเปคในใจคุณ แต่จงให้โอกาสตัวเองได้รู้จักคนนั้นมากขึ้นก่อนตัดสินใจ ตัวอย่างเช่นคุณอาจพบคนที่ดูเรียบๆธรรมดาธรรมดาในตอนแรก แต่เมื่อคุยกันมากขึ้น คุณค้นพบว่าเขามีความลึกซึ้งในความคิด มีอารมณ์ขัน และเข้าใจคุณในระดับที่ลึกกว่าที่ใครเคยทำได้ สิ่งที่คุณควรหลีกเลี่ยงในเดือนนี้ คือการเปรียบเทียบคนใหม่กับความรักในอดีตของคุณตลอดเวลา ทุกคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และความสัมพันธ์แต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกัน อดีตคืออดีต แม้มันจะมีความทรงจำดีๆ หรือแย่ๆก็ตาม สิ่งสำคัญคือคนต้องใช้บทเรียนจากอดีตมาทำให้ความสัมพันธ์ใหม่ดีขึ้น ไม่ใช่ปิดกั้นโอกาสของตัวเองด้วยความกลัวหรือความคาดหวังที่ไม่เหมาะสม อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการใช้เวลากับตัวเองให้เพียงพอ อย่าเพิ่งรีบร้อนหาความรักเพียงเพราะรู้สึกเหงา หรือเห็นเพื่อนๆมีคู่กันหมดแล้ว ให้เวลาคุณได้ทำสิ่งที่คุณรัก พัฒนาตัวเอง ทำกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุข เมื่อคุณรักและเข้าใจตัวเองดี คุณจะดึงดูดคนที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้น สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่แล้ว สำหรับคุณที่มีคู่ครองอยู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงทดสอบความเข้าใจและการสื่อสารของทั้งคู่ คุณอาจพบว่าความเครียดจากการทำงานหรือปัญหาส่วนตัวอื่นๆ เริ่มส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของคุณ บางครั้งคุณอาจรู้สึกอารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดกับเรื่องเล็กน้อย หรือรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณเท่าที่ควร กุญแจสำคัญในเดือนนี้คือการสื่อสารอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา แทนที่จะเก็บความรู้สึกไว้ในใจจนสะสมเป็นปัญหาใหญ่ จงพูดคุยกับคู่ของคุณเมื่อมีอะไรกังวล เช่นหากคุณรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ เพราะยุ่งกับงาน แทนที่จะงอนหรือบ่นอย่างเดียว ลองหาเวลาที่เหมาะสมนั่งคุยกันอย่างสงบ บอกเขาว่า หนูรู้ว่าเธอยุ่งกับงานมาก แต่หนูรู้สึกเหงาและอยากใช้เวลากับเธอมากขึ้น เราลองหาวันหยุดไปเที่ยวด้วยกันสักวันได้ไหม การพูดแบบนี้ทำให้คู่ของคุณเข้าใจความรู้สึกของคุณ และมีโอกาสแก้ไข แทนที่จะเกิดความขัดแย้งไร้สาระ ช่วงกลางเดือนอาจมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นจากเรื่องการเงินหรือการตัดสินใจเกี่ยวกับครอบครัว เช่นคุณอาจมีความเห็นไม่ตรงกันว่าควรจะใช้เงินเก็บไปเที่ยวต่างประเทศ หรือเก็บไว้ซื้อของใช้ในบ้าน หรืออาจมีเรื่องกับครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือ ในสถานการณ์แบบนี้ให้พยายามมองปัญหาจากมุมของอีกฝ่ายด้วย อย่าเอาแต่ยืนยันว่าตัวเองถูกเท่านั้น จงหาจุดกึ่งกลางที่ทั้งสองฝ่ายรู้สึกพอใจ การประนีประนอมและยืดหยุ่นเป็นสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน อย่างไรก็ตามช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่สดใสและอบอุ่น คุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพมากขึ้น อาจมีโอกาสไปทานข้าวนอกบ้าน เที่ยวตามสถานที่ที่ทั้งสองชอบ หรือแม้แต่แค่อยู่บ้านดูหนังด้วยกัน ก็ทำให้รู้สึกผูกพันกันมากขึ้น ให้เวลานี้เป็นโอกาสในการฟื้นฟูความรักและเติมพลังให้ความสัมพันธ์ของคุณ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่แล้ว คือการไม่ลืมแสดงความรักและความห่วงใยต่อคู่ของคุณอยู่เสมอ บางครั้งเมื่ออยู่ด้วยกัน
ดวงชะตา ชาวราศีกรกฎ ประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎ ถือเป็นช่วงเวลาที่พลังงานโดยรวมค่อนข้างผันผวน คล้ายกับคลื่นในทะเลที่มีทั้งความสงบ และความปั่นป่วนสลับกันไป ท่านจะรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้านของชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ และความรู้สึกภายใน ที่อาจจะไม่มีเสถียรภาพเท่าที่ควร แต่นี่ก็เป็นโอกาสดีที่จะเรียนรู้การปรับตัว และพัฒนาตนเองให้เข้มแข็งขึ้น ด้านการงาน การงานในเดือนนี้ของชาวราศีกรกฎจะเต็มไปด้วยความท้าทายที่ต้องใช้ทั้งสติปัญญาและความอดทน ในช่วงต้นเดือนท่านอาจจะพบว่าบรรยากาศในที่ทำงานค่อนข้างตึงเครียด อาจมีเพื่อนร่วมงานบางคนที่แสดงทัศนคติไม่ค่อยดีนัก หรืออาจมีการแข่งขันภายในทีมที่ทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจ สมมุติว่าท่านทำงานในแผนกการตลาด และมีโครงการใหม่ที่ต้องนำเสนอต่อผู้บริหาร ท่านอาจจะพบว่ามีเพื่อนร่วมงานพยายามเข้ามาแย่งความคิดของท่าน หรือพยายามทำให้ผลงานของท่านดูไม่โดดเด่น ในสถานการณ์แบบนี้ สิ่งสำคัญคือท่านต้องรักษาความสงบสติอารมณ์ และไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ อย่างไรก็ตาม หากท่านผ่านพ้นช่วงความท้าทายในช่วงต้นเดือนไปได้ ช่วงกลางเดือนจะเป็นจังหวะที่ดีมากสำหรับการแสดงออกถึงความสามารถของท่าน โอกาสใหม่ๆ อาจจะเข้ามาในรูปแบบของโครงการพิเศษ ที่หัวหน้าต้องการมอบหมายให้คนที่ไว้วางใจ หรืออาจจะมีการเสนอให้ท่านไปดูแลทีมใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หากท่านทำงานในสายงานดูแลลูกค้า อาจมีโอกาสได้รับมอบหมายให้ดูแลลูกค้ารายใหญ่ที่มีความสำคัญต่อบริษัท หรือหากท่านทำงานด้านเทคนิค อาจได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมในโครงการที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ สำหรับชาวราศีกรกฎที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงาน เดือนนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการตัดสินใจครั้งใหญ่ ท่านควรใช้เวลานี้ในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และสร้างผลงานที่ดีในตำแหน่งปัจจุบัน การรีบร้อนเปลี่ยนงานในเดือนนี้ อาจทำให้พลาดโอกาสดีๆที่กำลังจะมาถึง คำแนะนำคือ ให้รอจนกว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น และมีโอกาสที่แน่นอนอยู่ในมือจริงๆ จึงค่อยตัดสินใจ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังในเรื่องการบริหารจัดการค่อนข้างมาก ท่านอาจจะพบว่าลูกค้าบางรายเริ่มต่อรองราคามากขึ้น หรือมีคู่แข่งใหม่เข้ามาในตลาด สมมุติว่าท่านเปิดร้านขายของออนไลน์ ท่านอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ลูกค้าเปรียบเทียบราคากับร้านอื่นบ่อยขึ้น หรือถ้าท่านทำธุรกิจให้บริการ อาจมีคู่แข่งที่เสนอบริการในราคาที่ถูกกว่า สิ่งสำคัญคือท่านต้องเน้นย้ำถึงคุณภาพ และความแตกต่างของสินค้าหรือบริการของท่าน อย่าลดราคาจนเกินไป เพราะจะทำให้ธุรกิจขาดทุนได้ ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ค่อนข้างจะมีความผันผวน รายได้อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก แต่รายจ่ายกลับมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว และคนที่ท่านรัก ซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวราศีกรกฎมักจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษ อาจมีสถานการณ์ที่พ่อแม่หรือญาติใกล้ชิดต้องการความช่วยเหลือทางการเงิน หรือลูกหลานมีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่น พ่อแม่อาจมีค่ารักษาพยาบาลที่ต้องออกเงินเอง หรือลูกอาจต้องการซื้ออุปกรณ์การเรียนที่มีราคาแพง ซึ่งอาจเป็นรายจ่ายก้อนใหญ่ที่ไม่ได้วางแผนไว้ ดังนั้นการมีเงินสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉินจึงเป็นสิ่งสำคัญมากในเดือนนี้
คำแนะนำสำคัญคือ ท่านควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด จดบันทึกทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายออกไป เพื่อจะได้เห็นภาพรวมว่าเงินของท่านไปอยู่ที่ไหนบ้าง และมีรายจ่ายใดที่สามารถลดทอนได้บ้าง การตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เช่น การสั่งอาหารเดลิเวอรี่บ่อยเกินไป การซื้อของที่ไม่ได้ใช้จริงๆ หรือการสมัครบริการต่างๆที่ไม่ค่อยได้ใช้ จะช่วยให้ท่านมีเงินเหลือมากขึ้น สำหรับเรื่องการลงทุน เดือนนี้ไม่ใช่เวลาที่ดีในการเสี่ยงเงินก้อนใหญ่ หากมีคนมาชวนลงทุนในโครงการที่ดูน่าสนใจ แต่ยังไม่มีความชัดเจน ท่านควรปฏิเสธ หรือขอเวลาในการพิจารณาอย่างรอบคอบ ยกตัวอย่างเช่น หากมีเพื่อนมาชวนร่วมทุนเปิดร้านอาหาร หรือซื้อหุ้นของบริษัทที่ยังไม่มีชื่อเสียงมากนัก ท่านควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อน อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ หรือเพราะไว้วางใจคนนั้นเพียงอย่างเดียว การลงทุนที่ดีที่สุดในเดือนนี้คือ การเก็บออม และสร้างเงินสำรองให้มั่นคงก่อน อย่างไรก็ตาม หากท่านมีรายได้เสริมจากงานฝีมือ หรืองานอดิเรก เช่น การขายของทำมือ การรับจ้างถ่ายภาพหรือการสอนพิเศษ เดือนนี้อาจมีลูกค้าใหม่หรือนักเรียนใหม่เข้ามา ท่านควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างฐานลูกค้าที่ดี และรักษาคุณภาพของงาน เพราะการบอกต่อแบบปากต่อปากจะเป็นประโยชน์ในระยะยาวมาก ด้านความรัก สำหรับชาวราศีกรกฎที่ยังโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับเรื่องความรัก แม้ว่าโอกาสในการพบเจอคนใหม่อาจจะไม่ได้มากมายเท่าไหร่ แต่คุณภาพของการเจอกันจะมีความหมายมากกว่า ท่านอาจจะพบคนที่มีความคิดและค่านิยมที่ใกล้เคียงกัน ผ่านกิจกรรมที่ท่านสนใจ เช่น ในชั้นเรียนเรียนทำอาหาร ในงานกิจกรรมจิตอาสา หรือในชมรมที่ท่านเป็นสมาชิกอยู่ สิ่งสำคัญคือ ท่านต้องเปิดใจและกล้าที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา อย่าปิดบังหรือแสร้งทำเป็นคนอื่นเพื่อให้คนอื่นชอบ เพราะความจริงใจต่างหากที่จะดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาหาท่าน ยกตัวอย่างเช่น หากท่านชอบอ่านหนังสือและใช้เวลาอยู่บ้าน ก็ไม่จำเป็นต้องแสร้งทำว่าชอบออกไปปาร์ตี้หรือท่องเที่ยว ลองหาคนที่ชอบสิ่งเดียวกันแทน อาจเริ่มจากการเข้าร่วมชมรมหนังสือ หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความสนใจของท่าน อย่างไรก็ตาม ท่านอาจจะยังมีความลังเลใจหรือไม่มั่นใจในตนเองเมื่อมีคนที่น่าสนใจเข้ามา ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับชาวราศีกรกฎที่มักจะระมัดระวังเรื่องหัวใจ สิ่งที่ท่านต้องทำคือ ค่อยๆเปิดใจและให้เวลาตนเองและอีกฝ่ายได้ทำความรู้จักเป็นอย่างช้าๆ อย่ารีบร้อนตัดสินใจหรือคาดหวังมากเกินไปในช่วงแรก ให้ทุกอย่างดำเนินไปตามธรรมชาติ นอกจากนี้ หากท่านมีเพื่อนสนิทที่พยายามแนะนำคนรู้จักให้ ก็ไม่ควรปฏิเสธไปเลย ลองให้โอกาสพบปะคุยกันก่อน เพราะบางทีคนที่ดูไม่ตรงตามมาตรฐานที่ท่านวางไว้ อาจกลับมาเป็นคนที่เข้ากันได้ดีก็เป็นได้ ยกตัวอย่างเช่น หากเพื่อนชวนไปงานสังสรรค์เล็กๆ ที่มีคนรู้จักด้วย ท่านควรลองไปและเปิดใจคุยกับคนใหม่ๆบ้าง อย่าปิดกั้นตัวเองหรือเลือกที่จะอยู่กับกลุ่มเพื่อนเดิมตลอดเวลา สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์ของท่านในเดือนนี้ อาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายเล็กๆ น้อยๆ โดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารที่อาจไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ท่านและคู่ของท่านอาจมีความเห็นไม่ตรงกันในบางเรื่อง หรืออาจมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมมา จนกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ หากไม่ได้คุยกันอย่างตรงไปตรงมา ยกตัวอย่างเช่น อาจมีเรื่องของการใช้เงินที่ฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าอีกฝ่าย ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนเกินไป หรือเรื่องของการแบ่งเวลาที่รู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าที่ควร สิ่งสำคัญที่สุดคือ ท่านต้องเปิดใจคุยกันอย่างจริงจัง อย่าปล่อยให้อารมณ์ลบหรือความไม่พอใจสะสมอยู่ข้างใน การพูดคุยกันด้วยความสงบ และพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย จะช่วยให้ปัญหาคลี่คลายได้ง่ายขึ้น อย่าใช้คำพูดที่รุนแรงหรือโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงอย่างเดียว ลองหาทางออกร่วมกันแบบที่ทั้งสองฝ่ายรู้สึกดี สมมุติว่ามีปัญหาเรื่องการใช้เงิน ควรนั่งคุยกันและทำแผนการเงินร่วมกันกำหนดงบประมาณสำหรับแต่ละหมวดอย่างชัดเจน เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องนี้อีก อย่างไรก็ตาม เดือนนี้ก็มีช่วงเวลาดีๆที่ท่านและคู่ของท่านจะรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อมีกิจกรรมที่ทำร่วมกัน หรือมีเป้าหมายร่วมกันที่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ยกตัวอย่างเช่น หากท่านและคู่ของท่านตัดสินใจออกกำลังกายด้วยกัน วางแผนท่องเที่ยวเล็กๆ หรือทำโครงการปรับปรุงบ้านร่วมกัน สิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความผูกพัน และทำให้เห็นว่าทั้งสองคู่สามารถทำงานเป็นทีมได้ดี สำหรับคู่ที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไป เช่น การหมั้น การแต่งงานหรือการมีลูก เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการคุยกันอย่างจริงจังเกี่ยวกับอนาคต อย่าเรียกร้อนตัดสินใจเพียงเพราะความรู้สึกชั่วครู่ แต่ควรนั่งคุยกันถึงแผนการเงิน แผนชีวิต และสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายต้องการอย่างแท้จริง การมีความเข้าใจที่ตรงกันจะทำให้การก้าวไปข้างหน้ามีความมั่นคงมากขึ้น โดยสรุปแล้ว เดือนนี้ชาวราศีกรกฎต้องใช้ทั้งความอดทน ความรอบคอบและความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ แต่หากท่านผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ท่านจะได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นมาก พร้อมที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในอนาคต